ประเด็น
เอ้า พ่อแม่
ทำไมไม่โรงเรียน
กลับมาทำอะไรครับเนี่ยลืมของกันเหรอครับ
ลืมอะไรฉันไปจนฉันกลับมาแล้วเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย
ไม่จะไปแล้วกลับมาแล้วได้ยังไงพ่อกับแม่ไป3 วันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงเนี่ยวันที่3เนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย
ผมนอนไป3 วันเลยเหรอโอ้โห
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เอ้ย
ประดิษฐ์
ครับ
แม่ไม่อยู่เนี่ยอย่าพาสาวมานอนบ้านล่ะ
แต่พาหนุ่มๆมานอนได้ใช่ไหมครับ
นั่นนะ
เฮ้ยอย่าหยอกแม่สิ
<laughs> อย่าอำเล่นครับอำเล่นไม่มีหรอกครับ
แล้วสำคัญกว่านั้นนะลูกนะ ลูกอย่านอนดึกล่ะ
โอ้โห
พอนอนดึกปุ๊บเนี่ยไปโรงเรียนไม่ทันเนี้ยตื่นสายไม่ไหวใช่ไหมลูก
ผมตื่นเช้าครับแม่ไปโรงเรียนแน่นอน
อยู่คนเดียวได้นะ
ได้ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
นี่คุณลูกเราเนี่ยมันโตจนเลียตูดหมาไม่ถึงแล้ว
หมาเลียตูดหรือเปล่า
แน่ ปะ
ฉันมีลูกชายคนเดียวฉันห่วงฉันผิดตรงไหนฮะคุณ
เขาไม่ผิดหรอกเขาเป็นห่วงก็ดีแล้วไปนี่ไปเดี๋ยวตกเครื่องคุณผมไม่มีตังค์มาซื้อตั๋วใหม่ให้คุณน่ะ
โอเคไม่มีตังค์ซื้อตั๋วใหม่แต่ซื้อเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางกันสิ
อ๋อ
ไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ไปแล้วลูก อยู่ดีๆอยู่ดี
พ่อแม่ไปไม่กี่วันเองผมอยู่ได้
โอเค ดูแลตัวเองผู้หญิงอย่าเกมอย่าเล่นเยอะ
ไม่มี
โอเค
ไปคุณอย่าลืมเปลี่ยนรองเท้า
เดินทางปลอดภัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
อย่าพาสาวมานอนแค่นี้พอ
สัญญา อุ๊ย ไปจริงละเอาละโอ้โหทีนี้ห้องนี้ก็เป็นของเราเราจะทำรกแค่ไหนก็ไม่มีใครมาว่า S S วู้ฮู้มีอะไรให้ลกอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เย้จะทำอะไรก็ทำได้เว้ยเฮ้ยอยากดูซีรีส์ติดต่อกันแบบ non-stop มานานแล้วเอาละคืนนี้เป็นของกู ตั้งนาฬิกาปลุกไว้หน่อยดีกว่า ว่าแต่ บ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนนิดเดียวตื่น7 โมงก็ทันเอาละ ดูซีรีส์เว้ยวู้วู้ โอ้ยเพิ่ง6:05 น.ได้อีกยาวๆไปต่อ โอ้ย65อีกหลายตื่น โอ้ยเพิ่ง68กลับไปฝันเรื่องเดิมต่อดีกว่า อุ้ย เอาเฮ้ย เอานึกว่าโทรศัพท์หายนอนทับนี่เอง631ยาวๆไปลูกพ่อ
ประเด็น
เอ้า พ่อแม่
ทำไมไม่โรงเรียน
กลับมาทำอะไรครับเนี่ยลืมของกันเหรอครับ
ลืมอะไรฉันไปจนฉันกลับมาแล้วเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย
ไม่จะไปแล้วกลับมาแล้วได้ยังไงพ่อกับแม่ไป3 วันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงเนี่ยวันที่3กลับมาแล้วเนี่ย
ผมนอนไป3 วันเลยเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
ไม่รู้นอนหรือตาย จะไปไหมโรงเรียนอ่ะ
ไปอาบน้ำเลยเร็ว
ๆเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
โอ้
ไม่เคยนอนหรือไงฮะนอนขนาดนั้นนะฮะ
ไปเร็วๆ
ถ้านอนขนาดนี้มึงตายไปเลยดีกว่า
คนอะไรนอนอะไรขนาดนี้วะ
นอนกินบ้านกินเมือง คุณฉันรู้แล้วลูกได้ผีบ้าเพราะใครที่พวกคุณนั่นแหละสงสารประดิษฐ์เนาะเราไม่น่ากวนลูกเลย
เราไปกันต่อไหม ไปกันต่อที่เดี๋ยวไม่ทันเครื่อง เร็วๆเลย
เร็วๆเลย
ครับ
ไม่ต้องอาบน้ำนานเลยนอนนานแล้ว
เอ้า เฮ้ย พ่อแม่ไม่ได้กลับมานี่เมื่อกี้เราคงฝันไม่เฉยๆโอ้โหเหมือนจริงมากเหมือนจริงมากเลย เฮ้ย โอ้โห เพิ่ง 6:45 ได้อีก15 นาทีไปต่อ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า